อยากขอบคุณ โอ้ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลย อยากขอบคุณ ทุกคนครับที่ ซื้อบัตรกันมาแล้วก็ไว้วางใจในเด็กสองคนนี้นะครับว่าเราจะทำมันได้นะครับ แล้วเราก็หวังว่าเราจะทำให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มได้มีความสนุกกลับบ้านกันไปในวันนี้นะครับ ซึ่งโหบอกเลยว่าตื่นเต้นทุกครั้งมาก ๆ ที่ได้ขึ้นมาในเวทีใหญ่ๆแบบนี้ ได้ขึ้นมาที่ Impact แบบนี้นะครับ หวังว่าจะมีโอกาสไปอีกเรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ ยังอยู่กับเรามาตั้งแต่ day one ครับ ซึ่งappreciate มาก ๆ ครับที่ ทุกคนยังอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะแล้วก็อยากขอบคุณทางทีมงานแล้วก็ ทางค่าย GMMTV ครับ วันนี้มีหลาย ๆ คนมาดูเลยครับ แล้วก็ ทางทีมงานเบื้องหลังขาดไม่ได้เลยครับ เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยครับ ก็ขอเสียงตบมือให้เขาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โอ้ พูดตรงว่าผมเครียดมากเลยคอนเสิร์ตเนี้ย คือ เราทั้งสองคนเราทุกคน อยากทำมันออกมาให้ได้ดี ซึ่ง บางทีแบบการซ้อมการอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยซึ่ง ผมก็เรียกว่าอะไรอะ ขาพลิกเส้นเอ็นอะไรเป็นเหมือนเดิมเลยครับ ก็ ก่อนวันคอนเสิร์ตมา2 อาทิตย์ ซึ่งปกติเนี่ยมัน ที่ผมเป็นเนี่ยมันไม่เคยหายทันครับ แล้ว โอ้ผมบอกตรงผมเครียดแบบเครียดสุดๆเลยอะเพราะว่า ผมซ้อมมาทั้งหมดแล้วกลัวมันจะไปเอฟเฟกต์กับโฟร์ทกลัวจะไปเอฟเฟกต์กับ การทำคอนเสิร์ตนี้ ซึ่งโฟร์ทก็ได้มีการโหนเชือกอะไรที่แขนเขาก็เป็นอะไรเหมือนกัน ซึ่งเราทั้งสองคนตั้งใจมากๆไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดเลย ถ้าวันนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ And I noticed that there are so many international fans here. I want to say thank you. Thanks a lot. You mean the whole world to us, and I really appreciate you being here. Huh? Yeah, I love you as well. <laughs> Thank you. Thanks a lot for being here. And I hope that we'll keep moving forward together. We'll be in the same journey together. And I hope that this will not be the last time that we'll see each other. Thanks a lot for coming. Okay.